สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการจัดอันดับกันครับ ใน อี พี นี้ก็จะมาทำในหัวข้อที่ท่านผู้ชมหลายท่านนั้นเรียกร้องกันเข้ามาว่าในเมื่อมี อี พี ที่เกี่ยวกับ โอ พี แล้ว เพลง ED ก็ต้องตามมาเช่นกัน แน่นอนครับว่าใน อี พี นี้นั้นจะเกี่ยวกับ ED ครับ แล้วถ้าใครที่เพิ่งจะมารับชม อี พี นี้ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วก่อนครับ จะได้เข้าใจถึงจุดประสงค์ของรายการนี้ และในวันนี้ผมจะมาจัดอันดับเพลง Ending ของอนิเมะ gundam ที่ผมชอบที่สุด สิบ อันดับ ในจัดอันดับกัน อี พี ที่สอง สิบ ED อนิเมะ gundam ที่ผมชอบที่สุดครับ อันดับที่สิบ
こぼれ落ちた涙が今日も星になり。
มาเริ่มกันที่อันดับที่สิบนะครับ เพลงนี้เป็น ED แรกของ Mobile Suit Gundam Age ครับ ต้องยอมรับว่าเพลงนี้นั้นมีความหมายดีเอามากๆ ตัวเพลงยังทำให้เราได้รับรู้ถึงความรู้สึกหลายๆแบบ ทั้งความเศร้า เสียใจ และความหวัง ถ้ายิ่งดูภาพประกอบ จะยิ่งรู้สึกอินกับเพลงนี้ขึ้นไปอีกครับ อันดับที่เก้า
壁にもたれて一晩中考えてみたんだ。
อันดับที่เก้าก็ยังคงอยู่กับ Mobile Suit Gundam Age นะครับ ซึ่งเพลงนี้เป็น ED ที่สอง และเพลงนี้ก็มีความหมายดีไม่แพ้เพลงเมื่อกี้เลยครับ พอฟังแล้วมันก็ทำให้เรานั้นอยากที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อที่จะก้าวไปให้ถึงความฝันของเรานั่นเองครับ อันดับที่แปด
さがシンプルな力に。
อันดับที่แปดนั้นเป็นเพลง ED แรกจาก Mobile Suit Gundam Double O Season สอง ครับ ผมฟังเพลงนี้แล้วผมรู้สึกว่านี่เป็นเพลง gundam ยุคใหม่ที่ใช้ท่วงทำนองและเนื้อร้องที่เหมือนกับเพลง gundam ในยุค เก้าสิบ ครับ มันเลยทั้งดูใหม่และคลาสสิกในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ผมชอบเพลงนี้ครับ อันดับที่เจ็ด
夢見たりちょっとハードな失恋も。
หลังจากที่ อี พี ที่แล้ว โอ พี ของ Mobile Suit Gundam ศูนย์แปด Team นั้นไต่ไปถึงอันดับที่สองของผม ED ของภาคนี้เองก็ยังกลับมาใน อี พี นี้เช่นกันครับ ถึงแม้จะไม่ได้ติดอันดับสูงเหมือน โอ พี แต่เพลงนี้ก็ยังมีความหมายที่ดีและท่วงทำนองที่ไพเราะอยู่ดีครับ อันดับที่หก
I feel your love reflection 見つめ返す瞳に。
แค่เพลงขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเพลงนี้นั้นสมควรติดอันดับเอามากๆ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นแฟน gundam ยุคไหนก็คงต้องเคยได้ยินเพลงนี้ผ่านหูมาบ้าง ด้วยจังหวะที่เร้าใจกับเสียงร้องที่ไพเราะทำให้เพลงนี้ยังดูไม่เก่าเลยแม้ผ่านมาหลายสิบปีก็ตามครับ อันดับที่ห้า
言葉を重ねても分かり合えないこと。
มาถึงจุดนี้ผมคงต้องขอย้ำอีกสักทีว่าเพลงจาก Mobile Suit Gundam Seed Destiny นั้นทำออกมาดีแบบไม่มีข้อกังขาจริงๆครับ และผมก็อยากจะยกให้เพลงนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งเพลง iconic ของซีรีส์ gundam ครับ ตัวผมเองนั้นยังจำครั้งแรกหลังจากดู Mobile Suit Gundam Seed Destiny จบและเพลงนี้ขึ้นมา ผมยังจำได้ดีความรู้สึกตอนนั้นว่าเพลงนี้มันสะกดให้ผมฟังจนจบเพลงครับ อันดับที่สี่
I gotta say 勇気を見せつけても強がっても。
แน่นอนครับว่าอีกหนึ่งภาคที่ทำเพลงออกมาได้ดีไม่แพ้ Mobile Suit Gundam Seed Destiny ก็คือ Mobile Suit Gundam Double O นั่นเองครับ และแน่นอนครับนี่เป็นเพลงที่สองแล้วที่ติดอันดับในคลิปนี้ของภาค Double O ครับ โดยอันดับ แปด นั้นเป็นของซีซั่นสอง ED ที่หนึ่ง ส่วนเพลงนี้เป็นของซีซั่นหนึ่งแต่เป็นเพลง ED ที่สองครับ และผมก็เชื่อว่าไม่มีใครที่ฟังเพลงนี้แล้วท่อนฮุกไม่ติดหูแน่นอนครับ เพราะอารมณ์ของเพลงนั้นจัดเต็มมากๆ ต้องมีฟังแล้วเอาไปหลอนในหัวกันบ้างแหละครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน เปิดฟังหลายครั้งมากๆเลย อันดับที่สาม
知らない方が幸せと言うけど。
อันดับที่สามก็ยังคงวนกลับมาที่ Mobile Suit Gundam Seed Destiny ครับ ตอนที่ผมได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกนั้นทำเอาผมขนลุกกันเลยทีเดียว และถึงแม้เนื้อหาของภาคนี้นั้นอาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อย แต่พอเราดูจบตอนแล้วมีเพลงนี้ดังขึ้นมา มันเหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนเราว่าเราต้องติดตามตอนต่อไป หรือจะให้พูดเลยก็ได้ว่าเพลงของซีรีส์นี้นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ภาคนี้ไม่ได้ดูแย่ไปซะทั้งหมดครับ อันดับที่สอง
あんなに一緒だったのに夕暮れはもう違う。
แน่นอนครับว่าถ้ามี Mobile Suit Gundam Seed Destiny แล้วก็ต้องมี gundam Seed ตามมาอย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณคิดว่าเพลงเมื่อกี้นั้นทำผมขนลุกแล้ว เพลงนี้ทำผมขนลุกยิ่งกว่าเพลงเมื่อกี้อีกครับ แน่นอนครับว่าผมก็ยังจำความรู้สึกแรกที่ได้ยินเพลงนี้สมัยเด็กๆตอนดู gundam Seed ได้ครับ โดยที่ในตอนนั้นตอนได้ยินเพลงนี้ครั้งแรก มันก็สะกดให้ผมฟังยันจบเพลงเช่นกัน แล้วก็ต้องบอกอีกว่าในสมัยนั้นเวลาผมดูอนิเมะผมไม่ค่อยสนใจเพลงหรอกครับ แต่เพลงจาก gundam Seed เพลงนี้ทำให้ผมเริ่มสนใจทั้งเพลงเปิดและเพลงปิดอนิเมะครับ อันดับที่หนึ่ง
I love you. I trust you.
เรียกได้ว่าติดอันดับหนึ่งในใจผมทั้ง โอ พี และ ED เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นเพลงลำดับที่สองเหมือนกัน และก็เป็นเพลงของซีซั่นสองทั้งคู่ด้วยเหมือนกันครับ ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเพลงนี้นั้นดีในทุกๆด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นความหมายของเพลง หรือท่วงทำนองที่ทำให้เรานั้นรู้สึกอินไปตลอดเพลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับ ED ของผม ต้องบอกว่าอันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยเลือกยากมากเลยนะครับ เพราะว่าอันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยผมชอบทุกเพลงและไล่เลี่ยกันเลยครับ กว่าจะจัดอันดับออกมาได้เนี่ยใช้เวลาคิดอยู่นานมากจริงๆครับ ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับ สิบ อันดับ ED ว่าแต่ว่ามีเพลงไหนตรงกับใจของท่านผู้ชมไหมครับ ถ้ายังไม่มีลองคอมเมนต์ สิบ อันดับของท่านผู้ชมมาแชร์ต่อกันนะครับ ว่า สิบ อันดับของท่านผู้ชมนั้นมีเพลงไหนบ้าง ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วถ้าอยากให้ผมนั้นจะอันดับอะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แต่ก็ต้องรบกวนนิดนึงนะครับว่าถ้าอยากให้ผมจะอันดับอะไรขอให้ based on ความชอบนะครับ ไม่เอาแบบว่าใครเก่งกว่ากันหรือ mobile suit ตัวไหนแข็งแกร่งกว่ากัน เพราะผมเชื่อว่าทำออกมาแล้วอาจจะไม่ตรงใจท่านผู้ชมแน่นอนครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดครับ แต่ถ้าเป็นความชอบนั้นมันไม่มีถูกไม่มีผิดครับ เพราะคนเรานั้นมันชอบอะไรไม่เหมือนกันครับ การที่เราจะเอาความชอบตัวเองนั้นไปเบียดเบียนความชอบคนอื่นว่าเขาไม่ควรชอบแบบนั้นมันก็ไม่ถูกถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมเลย based on รายการนี้ตามความชอบของผมนั่นเองครับและก็แน่นอนหลังจากดูรายการจบนะครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นคอมเมนต์ สิบ อันดับของท่านผู้ชมเข้ามานะครับว่าท่านผู้ชมนั้นชอบเหมือนผมไหม หรือท่านผู้ชมอาจจะเจอคนที่ชอบเหมือนกันก็ได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ้อแล้วก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้นั้นรายการของช่องผมมี สาม รายการหลักแล้วนะครับ นั่นก็คือนินทา gundam จัดอันดับกันแล้วก็นินทาหลังดูครับซึ่งนินทาหลังดูเนี่ยกำหนดการค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะมาวันอาทิตย์ช่วงเย็นๆนั่นเองครับ ยังไงก็แล้วแต่จะอันดับกันกับนินทา gundam นั้นจะทยอยลงสลับกันไป แต่ว่าเวลาคงจะไม่แน่นอนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ จะอันดับกัน อี พี นี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในจะอันดับกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ